เต็มหัว สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ซีทุกคนนะคะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะครับอันนี้ ดูครับ เคาะระฆังเป้งๆแล้ว
ไปเขาเข้า นี่ ไปดูนี่เราเข้าเขา
เฮ้เคาะระฆังเป้งๆครับ ดูถูถูใหญ่เลย
แล้วเราแกะ
แม่กับ
ไม่ได้
พี่ๆกำลังเตรียมออเดอร์นะคะเตรียมออเดอร์ ข้าวโพด นี่
เดี๋ยวเก้าอี้มันจะลง
แม่ FC นะคะคุณพี่วรภามา สั่งออเดอร์บอกว่าเดี๋ยวจะมีเด็กน้อยนักเรียนมา จะมาเที่ยวแล้วก็
ให้มันมีอะไรบอก
เตรียมให้แม่นางเตรียมไว้ให้นะคะ200คะแนนแล้วก็แม่ปุ๊กกี้อีก500คะแนนนะคะเดี๋ยวเราจะไปป้อนกันที่ลานแสดงนะคะแล้วก็เหลือของ
ผู้สายเข้านะแม่คะแม่เราแสดงไว้ที่สูงสร้างมามัน
อีกหลายท่านเลย ย่าง
จะย้ายวันไหนล่ะคะ
ของแม่ วิไลลักษณ์เนาะแล้วก็
จะเป็น
อีกแล้วก็ของคุณแม
ก็ได้เล่นส่วนน้ำใช่เล่นสวนน้ำ
เจนแล้วเยอะเลยที่ค้างไว้นะคะเดี๋ยวแม่นางจะไปป้อนที่ลานแสดงนะคะเพราะว่า เขาให้ป้อนพี่เมย์ด้วยเนาะจะได้พี่เมย์แล้วก็ พี่ช้างเชือกอื่นๆจะได้กินกับน้องบุญหลายใจเราด้วยนะคะ โน่นเคาะเสาใหญ่ละ เดี๋ยวนะจ๊ะ ไปมันจะคัน โอ้ ดูโยนใส่แม่ พี่ๆกำลังเตรียมให้พี่ๆกำลังเตรียมหักข้าวโพดเตรียม ใส่ถุง ดูทำ ตัวเป็นสีฟ้าหมดเลย ไปถูเสา โอ้ ก็หายแต่ว่า อันที่ต้มไว้ก็มีนะคะแม่นาก็ต้มไว้อยู่ นี่ค่ะที่ต้มไว้ โอ้ น่ากินมากกับข้าวโอ้โห แกงปลาจ้าแกงปลาแกงขมิ้นนะจ๊ะปลาช่อนจ้า โอ้โหหอมอันนี้หอมน่ากินมากค่ะ ขออนุญาตซิม อร่อยค่ะวันนี้อร่อยมาก หอมมากดูอ่ะพ่อบอกว่าเน้นผัก <laughs> นี่คุณปูตักแล้วนี่คุณตาตักแล้วค่ะแกงปลา
โอ้ยเรา
อะไร ทำอะไร
ทำไมน้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้ยขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นอาน้อยสู้สู้อาน้อยสู้สู้
หน่อยขี้ตด
เฮ้ย ว้าย
ได้ยินไหมคะ
เต็มหัวเลย โอ้ยโดน เต็มหัวเลย ขี้ดินเสกเต็มหัว
ยิ้มก่อน ลองยิ้มก่อนให้อาบ้าดู
นั่งลงโอ้โหโอ้โหเท่ครับรอเก่ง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 อ่ะตบมือให้คนเก่งหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย
เป็นอะไร
เก่งไงนั่งหล่อได้ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่นไม่จะดึงจะพ่วนสุดเลยเหมือนฉันเตือน
เอาเหมือนฉันเผือด <laughs> อ่ะ
อาที่กู
มันหล่อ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 เออหล่อโอ้ ใครจะไปทำงานวะ หนูนะ หนูจะไปทำงานเหรอ ฮึบแล้วฮึบ ฮึบแล้ววายถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อหยุมขี้ดินแล้วหยุมขี้ดินแล้วถึงหัวไผบุนี่ ว้าย
มันจะยกขาเดียว
ยกขาเดียวได้ด้วย
ถ้ามันโตแค่
แม่ดันไว้
มันจะ อาม่ามันจะโตใหญ่แล้วก็เมียงานก็ได้หรือว่าเป็นผู้ ผู้ชาย ไอ้ดีดอยมันไหม
ดูเล่นเล่นเล่นชอบสนุกใหญ่
มันจังเลยกับช้าง
ทำดูทำดูทำ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เห็นไหม
โห ทำแม่แล้วมีการไปอ้อนแม่อีกนะคะ
จะไปไม่ถูกไม่ล่ะ เราจะสอนอาฟอมเอง
เฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นเอาเต้น เอาเต้นแล้ว งัดทางงัดทางงัดทางงัดแล้วงัดทางงัดทางงัดเลยเอาเต้นแล้ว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 เอาฮึบแล้วฮึบฮึบหุ่นแม่เต้นแล้ว แม่เต้นแล้วเอาน้อยเต้นละ แม่เต้นแล้วเอาน้อยเต้นยัง ไอ้ติดมาเป็นหรอครับรุ่นนี้ครับไอ้ นั่งเป็นครับนี่ อ่ะทักทายอ่ะนั่งทักทายสวัสดีครับ
จะไปถึงไม่ได้ ถ้าใคร
โอ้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 
น้าบวชเลยถ้าใครได้แข่งไก่
เบิ่งทาลินโอ้ยไปแต่ออนซ่อน
บวชเลยถ้าใครได้
ว้ายถือผู้ใด
เป็นบ้าเลยเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นบ้า
โอ้โอ้
เป็นบ้า โดนหน้าเป็นบ้าเลย โอเค
มาเด้อมาเด้อเขาหน่อยออกกันเร็วเร็วเร็ว ดูทำดูทำ ลุกลุกลุกมาหน่อยออกกับเขาเร็วเร็ว หมูว่าให้เล่นน้ำฝาดกินใจหมูอุ้ย โอ้ซ่อนหดแม่ปะนี่เอ้า โอ้ดูทำ โอ้ย ดูทำดูทำ โอ้ปีนท้อง โอ้ยเจ้าเหรียญเอียง ว้าย
แม่เหมือนให้สาวเต้นหน่อยก็ไม่ได้โบ
สาเต้นให้พี่ฟอร์มดูหน่อยสาว เต้นแล้วเต้นแล้วดูห่วงห่วงห่วง ห่วงลูกชาย
ตีเลยสาวไปสู่
<laughs> พี่ฟอร์มสั่งสาวตีเลยพี่ฟอร์มมา
ตีเลยเตี้ยเลย
เครียดครับเครียดผมเครียดครับ พี่ไฟพี่ฟอร์มไม่ให้ผมเล่นด้วยครับ เครียดครับรถประท้วงครับ
แม่เหรอครับลุงลุกไม่ได้แล้วครับ
ลุกได้อยู่
แต่มันเหมือนโจรสลัดมากน้อยน้อยเหมือนโจรสลัดนะ
เครียดครับพี่ไฟพี่ฟอร์มให้ผมหน่อยออกน้ำครับ <laughs> เครียดแน่ครับ
อะไร
โอ้ดูแม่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 คอยเป็นห่วง
สลัดแล้วไม่ใช่ช้าง
แฮ่
มันเหมือนโจรสลัดโจรสลัดช้าง อยากทำ
โอ้ ดันกันกับแม่ หายครับเครียดเครียดเครียด เฮ้ยขาหลัง เฮ้ย เครียดแห้งเครียดแห้ง พี่ๆไม่ให้เล่นด้วยครับเฮ้ยเฮ้ย เขาพากันปีนหัวครับผมไม่ได้ปีนน้ำมูครับ ผมเครียดครับ เครียดครับพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มเล่นน้ำครับ <laughs> ให้ลาเล่นน้ำอาจารย์ บ่ให้เล่นน้ำหายแล้วหายเครียดเออเครียดให้พี่บ่ให้เล่นน้ำ เครียดให้พี่บ่ให้เล่นน้ำอาจารย์ กับกันน้อยออกกับให้น้อยออกน้ำมูอาจารย์ปีนหัวก็ไปปีนน้ำวิ่งหายแล้วหายแล้ว ข้างหัวน้อยได้อาจารย์ ข้างหัวลาได้อาจารย์เนาะเอ้ย หายคักหายคัก เครียดครับเครียดนอนประท้วง จะให้เล่นน้ำบ่อาจารย์ ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามช่องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ เอ็นดูในความงอนของเธอ <laughs> งอนพี่พี่พี่ไปให้เล่นด้วยโอ้ยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ